จะเป็นยังไงเมื่อพ่อแม่พากันหนีออกจากหมู่บ้านและปล่อยให้พวกลูกๆใช้ชีวิตอยู่กันเองเพราะยิ่งพวกเขาโตขึ้นก็ยิ่งดื้อรั้นไม่ยอมเชื่อฟังพอเหลือแค่พวกเขาในหมู่บ้านก็แทบจะเละเทะไม่เป็นท่าพวกเขาเลยแบ่งออกเป็นสองฝั่งและความเห็นของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ตรงกันงานนี้จึงเกิดเหตุการณ์วุ่นวายกันไปใหญ่กราบสวัสดีครับผม Dopee1984 หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Trouble of Timpettil 2008 เรื่องราวจะเป็นยังไงพ่อแม่จะกลับมาหาเด็กๆหรือไม่มารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังเปิดมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวชายแดนประเทศฝรั่งเศสที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากชาวบ้านก็ทำมาหากินกันคล่องแคล่วมีพืชผักผลไม้และสัตว์ต่างๆไว้ทั้งกินและขายกันอย่างไม่ขาดปากขาดมือทุกคนมีฐานะกันพอสมควรเด็กๆส่วนหนึ่งอยู่กันอย่างมีความสุขตื่นเช้าไปโรงเรียนอย่างขยันขันแข็งทุกอย่างเหมือนจะไปได้ดีแต่มีจุดหนึ่งที่ดูแล้วมีปัญหาใหญ่เลยก็คือมีเด็กๆบางส่วนที่ค่อนข้างหัวดื้อไม่ยอมไปโรงเรียนวันๆเอาแต่วิ่งเล่นไปทั่วหมู่บ้านแกล้งคนนู้นทีคนนี้ทีและคอยสร้างความเดือดร้อนให้คนในหมู่บ้านเป็นประจำและเด็กๆสองกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยจะกินเส้นกันเท่าไหร่และแบ่งออกเป็นสองฝั่งผมขอเรียกว่าฝั่งเด็กดีและฝั่งเด็กดื้อแล้วกันนะครับวันหนึ่งขณะที่เด็กๆฝั่งเด็กดีกำลังเรียนหนังสือกันอยู่นั้นเจ้าหัวแดงลูกกระจอกฝั่งเด็กดื้อก็ทำการก่อกวนโดยการยิงไก่เข้ามาทางหน้าต่างโรงเรียนคุณครูทนไม่ไหวเลยสั่งให้เด็กทุกคนกลับบ้านและนัดพ่อแม่มาประชุมทันทีพวกผู้ใหญ่ก็ไม่สนหรอกครับว่าเด็กฝั่งไหนจะเป็นแบบไหนเห็นเป็นเด็กก็เหมารวมกันไปหมดพวกพ่อแม่ครูอาจารย์ในหมู่บ้านก็มาคิดหาวิธีกันว่าจะทำยังไงดีให้เด็กๆเลิกทำตัวแบบนี้ได้และผู้ใหญ่บ้านก็เสนอทางออกว่าพวกพ่อแม่ควรจะแอบหนีไปให้หมดทั้งหมู่บ้านทิ้งพวกลูกๆเอาไว้เพื่อให้พวกเขารู้ว่าถ้าดื้อต่อพ่อแม่จะเป็นยังไงให้เข็ดหลาบกันไปบ้างทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้และเตรียมตัวทำแผนในเช้าวันรุ่งขึ้นต่อมาพวกเด็กๆก็พากันไปเล่นที่ลานกลางหมู่บ้านขณะที่น้องบานาเบ้ที่ถึงแม้จะเป็นใบ้พูดไม่ได้แต่ก็ฉลาดสุดๆกำลังเล่นบอลอยู่วิลลี่หนึ่งในมือขวาของแก๊งเด็กดื้อก็เข้ามาแกล้งบูลลี่ล้อเลียนปมด้อยของเขาแถมโยนลูกบอลใส่จนล้มลงไปกองกับพื้นเลยโทมัสพี่ชายของน้องและเพื่อนๆคนอื่นๆก็เลยมาช่วยและไล่พวกวิลลี่ไปหลังจากนั้นโทมัสได้ไปช่วยแมนเฟรดเข้าไปสอดแนมที่ฐานทัพของแก๊งเด็กดื้อซึ่งมีออสการ์เป็นหัวหน้าวิลลี่เป็นมือขวาและลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งพวกเขากำลังพูดถึงนโยบายต่อต้านพ่อแม่อย่างเห็นได้ชัดพวกเขาอยากออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเล่นสนุกใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยไม่ต้องสนใจคำสอนของใครทั้งสิ้นโทมัสได้ฟังก็รับไม่ได้จึงออกไปเผชิญหน้ากับออสการ์และนัวแลกหมัดกันไปหนึ่งยกแมนเฟรดเห็นโทมัสกำลังจะพลาดท่าให้ออสการ์เลยรีบตะโกนว่าพวกผู้ใหญ่กำลังมาเด็กๆเลยแตกกระจายกันไปหมดทั้งคู่เลยรอดบาทามาได้แบบบุดหวิดโทมัสและแมนเฟรดแยกย้ายกันกลับบ้านระหว่างทางเขาเห็นพวกผู้ใหญ่เดินซุบซิบคุยกันท่าทางมีพิรุธแต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ทางด้านของออสการ์ที่กลับมาบ้านก็เจอน้องสาวและพ่อรออยู่แล้ว ฉากนี้ก็เป็นจุดเฉลยว่าทำไมออสการ์ถึงมีความคิดต่อต้านผู้ใหญ่ นั่นเป็นเพราะว่าพ่อเขามักจะใช้ความรุนแรงกับเขาเสมอ เช่นเดียวกับวิลลี่ แม่ไม่ค่อยจะสนใจเขาเท่าที่ควร นี่ก็เป็นเหตุให้ทั้งสองคนกลายเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กดื้อนั่นเอง ผิดกับพ่อแม่ของโทมัสและแมนเฟรดที่รักและเอาใจใส่พวกเขาอย่างดี คืนนั้นลุงของโทมัสได้บอกแผนการทั้งหมดกับเขา เผื่อว่าระหว่างทางที่ไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้น โทมัสจะได้ช่วยดูแลเด็กๆคนอื่นได้ ลุงบอกว่าจะไปแค่คืนเดียว อีกวันจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด และยังกำชับโทมัสว่าห้ามบอกใครไม่งั้นเดี๋ยวแผนการจะไม่สำเร็จ เช้าวันต่อมาพ่อแม่ออกไปกันหมดแล้ว แมนเฟรดตื่นขึ้นมาและเรียกหาแม่ แต่ก็ต้องพบกับความว่างเปล่า เด็กๆคนอื่นๆ ก็เช่นเดียวกัน ทุกคนได้แต่สงสัยว่าพ่อแม่หายไปไหน และเริ่มกลัวขึ้นมาจับใจ ทันใดนั้นเอง น้องบานาเบ้ก็วิ่งมาและพยายามบอกทุกคนด้วยภาษามือ ว่ามีกระดาษข้อความจากพ่อแม่แปะไว้ที่หน้าประตู เด็กๆก็รีบไปอ่านทันที ข้อความในนั้นบอกว่าเด็กๆทำให้พ่อแม่หมดความเชื่อมั่น ฉะนั้นเราจะทิ้งลูกๆไปแล้วไม่กลับมาตลอดกาล เด็กๆเศร้ามาก และคิดไม่ตกว่าจะทำยังไงต่อกันดี สักพักพวกออสการ์ก็ยกพวกมาที่ลานหมู่บ้านพร้อมประกาศว่าจะเศร้าไปกันทำไม ไม่มีพ่อแม่ก็ดีออก เราจะได้เป็นอิสระกัน ไม่ต้องมีใครมาบังคับ พร้อมกับเชิญชวนว่าใครมาอยู่ฝั่งเขาจะให้ขนมและของเล่นไม่อั้นเลย เด็กๆย้ายไปอยู่ฝั่งออสการ์กันเกือบหมดเลย เหลืออยู่แค่ไม่กี่คนเองครับ พวกเด็กๆฝั่งออสการ์วิ่งเข้าร้านขนม ร้านของเล่น ร้านเครื่องสำอาง และเอาของในร้านมากินมาใช้กันจนเละเทะไปหมดเลย เล่นสนุกสนานกันจนลืมไปว่าเคยมีพ่อแม่เลยล่ะครับ ส่วนทางฝั่งของพ่อแม่ก็กำลังนั่งพักอยู่กลางป่า มีบางคนที่เป็นห่วงและอยากกลับไปหาลูก แต่ส่วนใหญ่ก็จะเบรกกันเอาไว้ เพราะยังไงก็ต้องให้พวกเขาได้รับบทเรียนกันบ้าง ตัดภาพมาที่หมู่บ้านตอนนี้เด็กๆ แยกออกจากกันเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ฝั่งเด็กดีตอนนี้ก็มีมาเรียสาวสุดห้าวที่อายุเยอะสุดคอยเป็นที่พึ่งพาให้ทุกคน และมีแมนเฟรดคอยช่วยพวกเขารวมตัวอยู่ด้วยกันในหมู่บ้าน และเริ่มระดมสมองคิดกันว่าพ่อแม่ของพวกเขาหายไปไหนกันแน่ สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเป็นพอลเด็กอ้วนน่ารักที่ขอกลับมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะออสการ์ให้กินแต่ลูกอมจนปวดฟันไปหมดแล้ว น่าเอ็นดูจริงๆครับ บานาเบ้ตั้งข้อสงสัยว่าพวกพ่อแม่อาจจะออกไปจากหมู่บ้านโดยรถไฟ ถ้าไปดักรอตรงนั้นก็น่าจะดี แต่เมื่อไปถึงก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะไม่มีแม้แต่เงาเลย ทางด้านของพ่อแม่ที่ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้ว พวกเขาตั้งใจจะไปแค่คืนเดียวอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญเส้นทาง เลยทำให้เดินหลงป่าไป จนเกือบหลุดชายแดน เป็นเหตุให้ทหารเข้ามาคุมตัว เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นผู้บุกรุกซวยแล้วสิงานนี้ อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านฝั่งออสการ์รวมตัวกันอยู่ที่บาร์วิลลี่มาแจ้งข่าวกับออสการ์ว่าไปดูที่รถไฟมาแล้ว แต่ไม่เจอพ่อแม่เลย ออสการ์เลยยิ่งอารมณ์ดีเข้าไปใหญ่ เพราะยังไงซะเขาก็ไม่อยากจะให้กลับมาอยู่แล้ว ส่วนมาเรียและแมนเฟรดก็พากันมารับหลุยน้องชายของมาเรียที่แอบหนีมาเล่นที่บาร์ มาเรียเธอก็มารับน้องตามปกติ แต่แมนเฟรดนี่สิมาเพราะอยากมาแอบส่องเมอเรลสาวสวยที่เขาแอบชอบแต่ดันไม่กล้าจีบเพราะเป็นน้องสาวของออสการ์ได้แค่แอบมองเธอตาละห้อยอยู่อย่างนี้ก็พอแล้ว คืนแรกผ่านไปอย่างสงบสุขแม้จะวุ่นวายบ้างแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่เช้าวันต่อมาพวกเด็กฝั่งมาเรียก็กะจะช่วยกันทำกับข้าวแต่ด้วยความที่ทำไม่เป็นกับข้าวก็เลยมีแต่ผักแล้วก็ผักพวกเขาก็กินกันไม่ได้เลยแถมเด็กๆที่เคยไปอยู่ฝั่งออสการ์ก็ขอกลับมาอยู่ฝั่งมาเรียอีกทีนี้เลยต้องประชุมกันยกใหญ่ทุกคนเลยเริ่มแบ่งหน้าที่กันเพื่อให้ใช้ชีวิตรอดระหว่างรอพ่อแม่กลับมาเด็กๆลงความเห็นให้มาเรียเป็นหัวหน้าเธอและเจ้าตุ้ยนุ้ยพอลจะรับหน้าที่ทำอาหารและจะมีฝ่ายจัดหาน้ำไฟไว้ใช้สอยฝ่ายเฝ้าดูความเคลื่อนไหวฝ่ายประชาสัมพันธ์ข่าวสารและอีกหนึ่งหน้าที่ที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือฝ่ายสอดแนมแก๊งออสการ์ก็คือโรเบิร์ตนั่นเองเขาได้รับหน้าที่นี้ไปเขาจะต้องเข้าไปขอความร่วมมือกับแก๊งและส่งข่าวมาให้ทางนี้ถ้าพวกออสการ์จะก่อเรื่องอะไรจะได้ป้องกันไว้ทันว่าแล้วโรเบิร์ตก็เริ่มปฏิบัติการโดยที่พวกออสการ์ก็เชื่อสนิทใจ ฝ่ายหาน้ำหาไฟก็เข้าไปในโรงไฟฟ้าเพื่อเปิดใช้งานน้ำฝ่ายทำอาหารก็ช่วยกันทำโดยมีโทมัสคอยช่วยอีกแรงมาเรียนี่ถึงกับต้องขับรถไปเอามันจากสวนมาไว้กินที่หมู่บ้านเองเลยหญิงแกร่งจริงๆทางด้านแมนเฟรดและเพื่อนอีก2คนก็เข้าไปที่โรงรถเก่าเพื่อไปเตรียมรถบัสไว้หากมีสถานการณ์ฉุกเฉินเด็กๆก็ทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างขยันขันแข็งตัดภาพมาที่ออสการ์เพียงแค่เข้าไปที่โรงเรียนเสาะหาพวกของมีค่ากับพวกอาวุธมาเก็บไว้เท่านั้นแถมไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยทางด้านแมนเฟรดกับเพื่อนก็ทำการสั่งพิมพ์ป้ายเชิญชวนให้ผู้คนจากเมืองอื่นมาเที่ยวที่หมู่บ้านพวกเขาเขาฉลาดและมีหัวการค้ามากๆแมนเฟรดรู้ว่าถ้าอยู่อย่างนี้กันต่อไปสักพักเสบียงและน้ำก็ต้องหมดแน่ๆเขาจึงต้องทำการค้ากับต่างเมืองเพื่อให้มีรายได้เมื่อข่าวรั่วไปถึงหูออสการ์ทำให้เขาโกรธมากเพราะไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายในหมู่บ้านทั้งนั้นออสการ์รีบเรียกประชุมทีมงานทันทีเขาจะก่อปฏิบัติการหนึ่งที่ชื่อว่าปฏิบัติการไวกิ้งเพื่อทวงคืนหมู่บ้านจากพวกมาเรียและแมนเฟรดทางด้านมาเรียที่รับหน้าที่หนักคอยเป็นที่พึ่งให้ทุกคนก็เริ่มจะคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมาเธอตัดสินใจมาระบายกับโทมัสและเขาก็ช่วยปลอบใจเธอพร้อมสัญญาว่าจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเด็กทั้งหลายก็ไม่ต่างกันบางคนละเมอหาพ่อพวกเขาหวังเพียงให้พ่อแม่กลับมาดูแลเหมือนเดิมทางด้านออสการ์ประชุมแผนงานว่าจะต้องยกพวกไปโจมตีฝั่งมาเรียเพื่อที่เขาจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าใหญ่และบังคับให้ทุกคนทำตามที่เขาสั่งเมอเรลเห็นพี่ชายคิดแต่ใช้ความรุนแรงก็เลยทนไม่ไหวและตัดสินใจปลีกตัวไปอยู่ฝั่งมาเรียแทนเช้าวันต่อมาเด็กๆก็ช่วยกันทำงานปกติพอมีเวลาว่างก็มาเล่นกันอย่างสนุกสนานพวกเขาพากันปรับตัวในวันที่ไร้พ่อแม่อยู่ได้มากขึ้นแล้วครับส่วนโรเบิร์ตที่แฝงตัวเป็นสายลับไปพอได้ข้อมูลว่าออสการ์จะโจมตีก็รีบมาส่งข่าวบอกมาเรียแต่จังหวะดันไม่ดีเลยทำให้จดหมายส่งข่าวไปไม่ถึงจึงทำให้ฝั่งมาเรียรู้ตัวช้า ออสการ์เริ่มปฏิบัติการก่อกวน แล้วก็เริ่มจากเอาเด็กคนหนึ่งไปขังไว้ในห้องเย็นจนน้ำแข็งเกาะเต็มตัวไปหมด โทมัสและมาเรียเลยรู้ตัวว่าออสการ์กำลังจะทำการใหญ่ ทางฝั่งของพ่อแม่ที่ถูกทหารชายแดนจับกุมไว้อยู่ ก็พยายามจะหาทางหนีรอด แต่ก็ไม่สำเร็จพวกเขาจึงเข้าไปเจรจาว่าทำไมถึงจับพวกเขามา และได้รู้ว่าพวกทหารคิดว่าพวกเขาเป็นพวกบุกรุก ซึ่งนั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิด พวกพ่อแม่ก็เลยขอร้องว่าให้พวกเขากลับไปที่หมู่บ้าน เพราะว่าลูกๆกำลังรอพวกเขาอยู่ ทหารก็เลยอนุญาต แต่จะทำการคุมตัวไปก่อน เพราะกลัวพวกเขาจะเล่นตุกติก ทางฝั่งของออสการ์ก็ปฏิบัติการโจมตีอย่างต่อเนื่อง น้องบานาเบ้เห็นพวกนั้นจากหอสังเกตการณ์เลยตั้งใจจะรีบไปแจ้งข่าวให้พวกมาเรียรู้ แต่ด้วยความที่สุขภาพของน้องไม่ค่อยดีอยู่แล้ว จึงทำให้น้องเป็นลมลงไป โชคดีที่เมอร์เรลผ่านมาเห็น และอุ้มน้องไปส่งให้มาเรียได้ทัน แต่พอมาเรียเห็นว่าเมอร์เรลเป็นน้องสาวของออสการ์ก็เลยไม่เชื่อใจ และไม่ยอมให้เข้าร่วมกลุ่มด้วย มีแต่แมนเฟรดคนเดียวที่เชื่อว่าลึกๆแล้วเมอร์เรลเป็นคนดี เช้าวันต่อมาพวกออสการ์ก็บุกเข้ามากลางหมู่บ้าน ทั้งสองฝ่ายเลยจำใจต้องปล่อยอันติชุลมุนวุ่นวายกันไปใหญ่ เจ็บตัวกันทั้งคู่ สุดท้ายแล้วด้วยความฉลาดหลักแหลมของเด็กๆฝั่งมาเรีย และความเก่งกาจของแมนเฟรดที่ทำการตัดแปลงรถบัสคันนั้น ให้เป็นเครื่องยิงมันฝรั่งขนาดใหญ่ เลยทำให้พวกออสการ์แพ้ยับเยิน ส่วนวิลลี่พอเห็นฝั่งตัวเองแพ้ก็กระทำการไม่คาดฝัน ส่งปืนจริงให้ออสการ์ยิงใส่รถบัสจนกระสุนถากไปโดนแขนหลุยน้องชายของมาเรียจนน้องสลบไป แต่โชคดีที่แผลไม่ได้เยอะอะไรมาก ไม่นานก็ฟื้นขึ้นมา เจ้าออสการ์พอทำแล้วก็รู้สึกผิดครับ วิลลี่ก็ด้วยครับ จริง ๆ แล้วเด็กสองคนนี้ก็ไม่ได้มีนิสัยเลวร้าย เพียงแค่ถูกเลี้ยงมาในแบบผิดๆนั่นเอง เพื่อนๆ ลงโทษทั้งคู่ด้วยการไม่คุยด้วย และให้เข้ามาช่วยทำงาน รอจนกว่าพ่อแม่จะกลับมาถึงจะพ้นผิด ซึ่งทั้งคู่ก็ยอมแต่โดยดี ไม่นานพ่อแม่ก็กลับมาถึงหน้าหมู่บ้าน ทุกคนเข้ามากอดกันอย่างคิดถึง เด็กๆ สัญญาว่าจะเชื่อฟังพ่อแม่ และทุกคนก็ปรับความเข้าใจกัน สุดท้ายก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขต่อไป หนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ทั้งสนุกและได้ข้อคิดใช่ไหมล่ะครับ เราได้เห็นเด็กๆ 2 แบบที่เติบโตขึ้นมามีนิสัยและความคิดแตกต่าง เนื่องมาจากการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน ถ้าหากเราให้ความรักความอบอุ่นกับเด็กๆ พวกเขาก็จะมีความคิดความอ่านที่ดีทำตัวน่ารักไม่สร้างความเดือดร้อนให้เราปวดหัวแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมDopee1984ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ